สวัสดีครับพ่อพี่น้องปังไปสุขุสุขนะครับผมมื้อนี้นะครับกะมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมมื้อนี้นะครับก็มาอยู่ทงไฮทงหน้านะครับผม มาอยู่ทงไฮทงหน้านะครับมาเอางัวนะครับผมมาเป็นกันเลยครับผม ตอนนี้เวลานะครับผมหาโมงแรงนะครับผม มาเอางัวนะครับเขาขวักนะครับผม อันนี้คือเจ้าขุนทองนะครับเจ้าขุนทอง บัวตกผู้นะครับ นี่เลยตัว เจ้าขุนทองนะครับ กับไอ้เจ้าแต้มนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปนะครับคือคู่มันนะครับผมเป็นพี่น้องกัน นะครับ เจ้าขุนทอง นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม น้องแดงสุดสวยนะครับผมน้องแดงสุดสวย มาน้องแดงฮะ เขาคอกน้องแดง อันนี้ก็เป็น ลูกกำพร้านะครับแม่มันเสียแล้วนะครับ ไป <laughs> ไป เขาคอก ไอ้ส่วนเจ้านี้ครับผมเจ้าดำทมิฬนะครับผม หรือเรียกว่า เจ้าจรวดน้อยนะครับ ตอนนี้มันโตเป็น หนุ่มแล้วนะครับผมมันโตเป็นหนุ่มแล้วจรวด จรวด จรวดจรวดจรวด จรวดเลย อันนี้เจ้าเนี่ย เอ้ยจรวดเอ้ยส่วนเขาเยอะเขาเยอะ นี่ครับเจ้าจรวดน้อยนะครับ ใช่ละ เดี๋ยว ลงไป ครับเดี๋ยว ไป ส่วนตัวนั้นนะครับ ก็ เป็นบัวนะครับ อ่า อายุเยอะมากที่สุดกว่าเพื่อนนะครับ นะครับบัวตัวนี้นะครับผมอายุเยอะมากแล้วนะครับ <laughs> จำผมไม่ได้แล้วครับมันคำรามใส่นะครับ เจ้าพรรษานะครับนี่คือเจ้าพรรษา ไปพรรษาครับ พรรษานะครับ พรรษาหลักยังไปดำนะเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ย เสียเอาใหม่น้ำไปน้ำบ่ ก็พันสิ มาพรรษา โอเค สำหรับนะครับ มาเอาบัวนะครับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ